สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะเราอยู่กันครบทีมเลยค่ะ
ครบทีมเลย
ทั้งครูอ้อมภาษาจีนครูแนนภาษาอังกฤษแล้วก็ครูหญิงภาษาใต้นะคะวันนี้เราจะแล่งใต้กันค่ะ ทีนี้นะครูหญิงก็สงสัยมากเลยนุ่มจีนั้นในภาษาจีนอ่ะมีไหมคะขนมจีน
ขนมจีนหลายๆคนอาจจะนึกว่าเป็นอาหารจีนเนาะแต่จริงๆมีที่มาจากภาษามอญนะคะแต่ทีเนี้ยในภาษาจีนมันจะมีเส้นคล้ายๆอย่างนี้แต่ไม่ได้ทานกับแกงแบบคนใต้นะคะคนจีนจะทานกับน้ำซุป แล้วอาหารที่เป็นเส้นแบบนั้นเราเรียกว่าหมี่เซียนหมี่เซียนเส้นคล้ายๆกันเลยนะคะแต่ว่าเครื่องที่ประกอบด้วยจะต่างกัน
หมี่เชี่ย อ่าแล้วภาษาอังกฤษอะเขามีพูดไหมคะว่านุ่มจีนี่แรงกว่าปือ
จริงๆในภาษาอังกฤษก็ไม่มีนะคะ เพราะ breakfast เนี่ยอย่าลืมว่าของชาวต่างชาติเนี่ยค่ะ breakfast ของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรที่มันแบบเบาๆนะคะ จะเป็น bread butter jam หรือไม่ก็เป็น egg bacon อะไรพวกนี้นะคะ ดังนั้นอะไรที่มันหนักๆอย่างเงี้ยค่ะ ชาวต่างชาติเขาจะไม่ทานกันนะตอนเช้า แต่ถ้าเกิดจะบอกว่าในภาษาอังกฤษเรามากินอะไรอาจจะเรียกได้ว่าเป็น curry noodle นะคะ เพราะมันเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย
อ่า
เนาะมันก็เป็นเหมือนเป็น noodle นะคะ แล้วก็กินกับแกงนะ ซึ่งไม่เข้ากันมากกับ breakfast นะคะ แต่อาจจะน่าจะสามารถเรียกได้ว่า
ค่ะ
curry noodle ได้นะคะ
ถ้าเราไปอิตาลีเราบอกว่าเคอรี่สปาเกตตี้ได้ไหมอะคะ
It doesn't really look like spaghetti, but I think it's fine.
โอเค ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ความรู้แบบอาหารเช้าชาวใต้นะคะขอบคุณค่ะ
Bye.
บายเอาเครื่องเคียงเครื่องเคียง
เอาอีกคลิปหนึ่งอีกเหรอ
เอ้ย